เป็นลายมือผู้ชายนะ ใช่ป่ะ น่าจะเป็นผู้ชาย อายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด น่าเบื่อนะ น่าเบื่อ เบื่อดูลายมือ วิ่งดูร้อยหนึ่งยิ่งเบื่อเข้าไปใหญ่ ดูห้าร้อยมันก็ยังยังยังเบื่อเหมือนกัน นี่ดูร้อยหนึ่งยิ่งเบื่อเข้าไปใหญ่ เออจัดโปร จัดโปรแล้วก็ นึกว่าคนจนๆจะมาดูเมื่อไหร่ได้คนมาดูมีคนมีฐานะมาดู เส้น อ่ะเส้นหัวใจจะเป็นเส้นตรง เป็นคนใจแข็ง ปักใจอะไรไปแล้วไม่ค่อยเปลี่ยน ลักษณะของเส้นหัวใจที่ตรงจึงเป็นคนดื้อเป็นคน ดื้อรั้นมาก ใจแข็งมาก นะจะเห็นได้ว่าโครงสร้างเส้นหัวใจเป็นเส้นตรง แล้วหักลง หักลงใจแข็งก็คือไม่ค่อยเปลี่ยนปักใจอะไรไปแล้วไม่ค่อยเปลี่ยน แล้วก็แพ้เวลาติดอะไรก็ติดอยู่งั้นแหละ ก็เป็นเส้นหัวใจหักลงแพ้ใจตัวเองแต่ใจแข็ง พวกนี้ก็จะเป็นแบบหูทวนลมใครด่าอะไรใครให้อะไรก็ไม่เปลี่ยน เส้นหัวใจเป็นเกาะ ก็ยังไม่แน่นอนเรื่องความรักในวัยถ้าไม่ถึงยี่สิบก็จะเป็นเส้นเกาะ มีจิตใจไม่แน่นอน เนี่ยก็จะเป็นโซ่ เส้นข้างบนก็เป็นเส้นวงสุข เป็นคนมีเสน่ห์ มีเป็นเส้นซ้อน มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบเองเป็นเส้นวงสุขซ้อนกันสองเส้น ทั้งเพศเดียวกันทั้งต่างเพศ มีเสน่ห์ มีเส้นเกยศชัดเจน ก็ทำให้เป็นหน้าหน้าคบ เส้นชีวิตขาด ทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากจังหวัดหนึ่งไปอยู่ที่หนึ่ง เปลี่ยนไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ เพราะว่ามองจริงๆแล้วมันมันขาด ขาดแล้วมันมีเส้นเนี้ย ทิ้งช่วงไปแบบเนี้ย ทิ้งแล้วก็งอ นี่ งอไปเป็นเส้นเดินทาง ก็เปลี่ยนที่อยู่ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เลยเพราะว่างอไปแบบนี้ งอไปเป็นเส้นเดินทางแบบนี้ แต่เป็นคนอารมณ์ร้อน เพราะว่าเส้นชีวิตขาดสองมือ เส้นคุ้มกันชัดเจนมีผู้ประถม เป็นผู้ใหญ่ พอหมดเส้นเอ่อ เส้นคุ้มกันตอนระยะอายุสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดย้ายที่อยู่ เปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่ไม่ต้องอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างนี้ ก็มีเส้นคุ้มกันแยกมา ไปไปมาระหว่างสองที่จน ไปไปมามาอยู่อยู่ช่วงหนึ่งระหว่างที่สองที่ สองจังหวัดสองประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ มาอยู่ที่เดียวโดย เลย เส้นสมองตรงคนมีความคิดตรงไปตรงมา เป็นเส้นสมองนักไถ เป็นคนดื้อเป็นคนเชื่อตัวเอง เส้นสมองตรงเกินไป แต่เส้นสมองคม แต่ว่าฉลาด แต่ความคิด แต่ความคิดเป็นคนเข้ากับใครไม่ค่อยได้เข้ากับผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้เข้ากับพ่อกับแม่ไม่ได้ พูดจาตรงตัวเส้นหัวใจกับเส้นสมองอยู่ตรงอยู่อยู่ห่างกันเป็นคนใจกว้าง และใจสุรุ่ยสุร่ายไม่ค่อยวางแผนชีวิต แม้แต่ความรักก็ ไปเรื่อยๆมาก็มาไปก็ไป เส้นสมองกับเส้นหัวใจไม่อยู่ติดกันใจกว้าง ใครชวนไปไหนก็ไป เพื่อนฝูงมีเพื่อนมีใครชวนไป ไปตามเขาเส้นหัวใจก็อ่อน อ่อนหัด มักจะ หัวใจไงมักจะโง่ซื่อ เรื่องความรักเอาแต่ความ เอาแต่ใจตัวเองที่อ่อนลงเป็นหลัก คือไม่คือไม่ได้มีวิจารณญาณใครคนไหนก็เอาคนนั้น มีเพื่อนมีฝูงก็เสียเปรียบ แล้วเรื่องคู่ไปลงตัวตอนอายุสามสิบขึ้นไป เพราะเส้นเรื่องคู่มีเส้นบนแล้วมีเส้นแตกอีกแตกสามเส้น แตกหักสามเส้นก็คือต้อง แตกก่อนที่จะมาเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่ง มันเหมือนมีเส้นแบบแตกออกมา คือ มีการแตกแยกอย่างต่ำสองคน ถึงคนที่สามถึงอาจจะอาจจะแก้ได้ คือพูดง่ายว่ามันอาจจะมีคู่ มีการแตกแยกก่อน ถ้ามีเส้นแตกแบบนี้ ก็ทำให้คู่ ทำให้เราต้องไปไปมาๆกับคู่ก็ได้ เรื่องอาชีพการงาน ทำงานไม่ได้ ทำงานที่ตัวเองเนี่ย เอ่อไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอาจจะมาตามน้ำเพราะว่าเส้นชีวิตมันขาด เขาเป็นวาสนาขึ้นไปแบบเนี้ย เป็นคนมือ ก็คือว่ามีรายได้ดี มีวาสนาทางเนินจันทร์ตรงนี้ ก็หาเงินง่ายแล้วมือเส้นวาสนาลายมือไม่ได้เป็นลายมือเป็นบางอะไรเป็น เป็นมือบาง ปกติถ้าผู้ชายมามือบางๆนะ ส่วนมาก ผู้ชายมือบาง เออ ปกติผู้ชายมือต้องหยาบต้องหนาใช่ปะเส้นต้องชัดแต่มือคุณกลับเป็นมือเหมือนผู้หญิง ก็ไม่ค่อยได้ไม่ต้องทำงานหนักส่วนมาก หยิบจับแค่ปากกากระดาษอะไรก็พอ แต่เป็นคนสู้งานหนักไม่ได้ แต่ตัววิถีชีวิตหาเงินง่าย ใช้วาสนาข้างบนเป็นวาสนาร้อนรน พออายุขึ้นไปพออายุมากขึ้นไปสี่สิบอะไรเงี้ยอาจต้องทำงานหลายอาชีพ เพราะวาสนาหลายเส้น ทำอย่างเดียวไม่ได้ เพราะทำงานหลายอย่าง วาสนาหลายเส้น เส้นพูดหลายเส้นพูดเก่งเจรจาเก่ง เพราะคู่ก็ทำธุรกิจ คู่เป็น แม่ค้า ก็ทำกับเรา ผัวทำเมียก็ต้องทำ ผัวเมียก็ต้องทำมาหากินเมียขายของผัวขายของตามปกติ เส้นอาทิตย์มีสองเส้น ก็ น้อยก็แทนวาสนาหลายเส้นก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกันแน่แต่ทำอาชีพไปนานหลายอย่าง คือเส้นตัดขวาง มีเหตุรั่วไหลทางการเงินเรื่อยๆแม้แต่คนมาคนมายืมมากู้มาก็ทำความเสียหายถ้ามีเส้นนี้ ถือว่ายืมลืม เพราะว่าทำความจริงทำงานหลายอย่างเพราะเส้น วาสนาข้างล่างมันเส้นยุ่งๆดูมือฝามือฝาเส้นชีวิตก็ขาด คนที่เส้นชีวิตขาดก็ชีวิตอาจบังคับให้ไป มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไปต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศได้ด้วย เพราะงี้ก็ลากทิ้งไปทางเนินจันทร์นะ ก็ไปเป็นปลาผิดน้ำได้ เป็นปลาผิดน้ำก็หมายถึงว่าเคยอยู่น้ำเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศก็เป็นปลาผิดน้ำไปกินของผิดสำแดงเราอะไร กินข้าวเนี่ยไปกินต้องไปกินขนมปังไม่มีข้าวกิน วาสนาขึ้นไปตรงๆ ตรงนี้ก็วาสนาดีหาเงินง่ายวาสนา ที่ เส้นบาง เส้นไม่หยาบ มีการงานเป็นหลักเป็นฐานหาเงินได้เสมอ เส้นหัวใจ ก็ยาวถือว่าเป็นคนซื่อ ซื่อจนโง่ แต่เป็นคนรอบคอบ เส้นหัวใจยาวถือว่าคิดยาวถือว่าเป็นคนต่อไปแล้วถือว่าทำอะไรคิดหน้าคิดหลังมาก รอบคอบ มองทางได้ทางเสียทางหนีไล่วางแผนดีเส้นสมองเส้นสมองคมเป็นเข็ม บ่งบอกว่าเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบคมมากขึ้น ตอนอายุมาก ยิ่งอายุมากยิ่งแก่ยิ่งยิ่งฉลาด เส้นสมองไปออกเส้นสมองก็เป็นคนสู้คนไม่ยอมคนหัวแข็ง เส้นหัวใจเป็นเกาะ ก็ ความรักก็ไปเรื่อยๆ ไม่แน่ไม่นอน พ้นสามสิบเส้นเกาะนี้ไป เส้นวาสนาข้างบนวาสนาธุรกิจส่วนตัว ทำงานหลายอย่าง แต่เป็นธุรกิจของตัวเองหมดเลยถ้าอายุเข้าไปสี่สิบอะไรเงี้ย สี่สิบสี่ห้า ได้คู่มาทำงานด้วยกันด้วย เส้นเรื่องคู่ยาว ปกติดวงมันคนมีเสน่ห์ ผมไม่ได้ขาดเพศเรื่องขาดเรื่องความรักเพราะเส้นเรื่องคู่ยาวมันจะยาวต่อกับเส้นวงสุข เพราะมีคู่ก็มีคู่คู่เดียวก็ได้อยู่ อยู่มีเซ็กกันก่อน อยู่มีเซ็กกันยาวๆไม่แต่งนาที ก็ต่อเส้นเรื่องคู่ต่อ พวกนี้ก็จะเป็นเส้นวงสุข แล้วมองปฏิดประต่อ ติดประต่อกัน มองไม่ชัดเท่าไหร่ เส้นสมองห่าง ก็คือสมองเชื่อตัวเอง ดื้อรั้น เถียงเนี้ย เถียงพ่อเถียงแม่ ไม่ทำตามคำสั่ง เข้าหลักกับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ ถ้าวาสนาไม่ดีก็ ก็อีกเรื่อง วาสนาก็ขึ้นมา ไปตามลำดับ เข้าผู้ใหญ่ไปเถียงเขา ทำงานก็มีหุ้นส่วน หุ้นส่วนมาจากทางเส้นตรงนี้ถือว่าหุ้นส่วนเป็นคนในครอบครัวเป็นคู่รักได้อีก เป็นเส้นหุ้นส่วน แต่ถ้าเข้ามาทางเนินสุขมากส่วนมาก เรื่องหุ้นส่วนจะมาเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่มาเป็นคู่เรา หุ้นส่วนด้วย ทำงานกับทางต่างชาติได้เพราะว่าเส้นหนึ่งเส้นชีวิตคุณขาด หุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติหรือทำงานกับชาวต่างชาติถ้าเส้นหนเส้นหุ้นส่วนใหญ่ชัดเจน รู้จะดูอะไรนะ เส้น ก็ดูไว้แค่เนี้ยแล้วค่อยมาคุยกัน